มันก็เป็นระยะระยะที่เขาเรียกว่าเริ่มคุยกันละค่ะ มันก็ต้องมีแบบไปกินข้าวกันบ้าง พวกพี่ก็ทำหนูรู้
ไม่ทำ
สาบาน
ไม่มี
โอเคขอโทษ
ไม่มีเออจริง
ขอโทษ
ไปสวีทหวานกันบ่อยไหมคะ
มันก็ไม่ได้เรียกสวีทหวานหรอกค่ะพี่ก็อย่างที่ทุกคนเห็นค่ะ การกินข้าวมันก็คือ เป็นการกินข้าว กินข้าวก็กินข้าวจริงๆค่ะเพราะเรื่องกินเขาจริงจัง
อืม อืม เขาแบบเน้นใส่เหมือนเขาก็สายกินอ่ะสองคนก็จะชวนกันกินเลยอย่างเงี้ยเลย
ค่ะ ใช่
อืม
อร่อย
อร่อยเพราะมีเขา
ไม่มีเขาก็อร่อย
เขินไหมเขินไหมเอาจริงเหมือนมันเป็นช่วงเริ่มต้นด้วยอะไรอย่างเงี้ยเวลาอยู่ด้วยกัน
หนูว่าไม่ค่อยแบบเขินอะไรขนาดนั้นด้วยมัน
อืม
อืม
ปกติอะ
อืม
มัน ก็กินข้าวอะกินไม่ได้หรอ
อืม
เออ
กินข้าว
แล้วพอเราไปไหนคนจับตามองอะคะ
เออ
ไม่เวลาไปกินข้าวคนไม่ค่อยแบบสนใจอะไรเท่าไหร่ค่ะเพราะทุกคนก็คือมาเพื่อกินข้าวจริงๆ
อืม
กินข้าวมันคงจะแบบหวานอะไรกันไม่ได้มากหรอกค่ะ
แต่ก็มีหวานอยู่
ก็คงมีบ้างแหละฮะเออตามภาษาคนคุยกัน
เออ
เออ
เขามองจานหรือมองหน้าเราคะตอนกิน
เขามองช้อนค่ะ
เออ
ข้าวและช้อนข้าวและช้อนโว
แล้วเขามองเราไหม้คะ
ย เขาต้องมองเราบ้างแหละแม่
detail เออ
ว่าเราสวย
อืมโอเค
อ่ะอย่างพอเป็นข่าวเนี่ยค่ะคนก็แบบว่าโฟกัสคู่เราเยอะขึ้นด้วยแบบว่าจุดเริ่มต้นการคุยหรืออะไรเงี้ยเรายังไงบ้างคะ
ไม่รู้ ไม่รู้ อืม เออก็ หนูว่าเขาโฟกัสกันมาเรื่อยๆด้วยค่ะ
อืม
แต่ก็แบบก็ดีใจที่ทุกคน โฟกัสแล้วก็ทุกคนก็ให้ความสนใจแต่อย่าเพิ่งคาดหวังไปเพราะเราเพิ่งเริ่มคุยกัน
อืม
เพิ่งทำความรู้จักกันเป็นการเริ่มต้นความสัมพันธ์นะคะอย่าเพิ่งรีบคิดกันไปไกลว่าฉันเป็นแฟนกันแล้วยังจ้า
อืมอันนี้ใช้
อืม
ยัง
ยังเรียกว่าอะไรคะ
สถานะไหนตอนเนี้ย
เออ
เป็นเพื่อนกันค่ะเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้อง
อืม
แค่คนคุยกัน
อืม
อืม
ให้พูดว่าไงล่ะแม่
จริงๆจริงๆมีแพลนไปไหนด้วยกันบ่อยไหมคะมีแบบว่างปุ๊บสวีทปั๊บอะไรอย่างงี้ไหม
เออมีไหมเดทเดทบ่อยไหม
ก็ถ้าว่างตรงกันก็คือหา activity ทำด้วยกันนะคะ
อืม
กินข้าวส่วนใหญ่กินข้าวหมดเลย รอบเอวหนาแหละ
เออจะถามว่าแบบเออน้ำหนัก
น้ำหนักขึ้นไหมคะ
ก็ทักประมาณ3คนแล้วฮะว่าโบอ้วนขึ้นนะอะไรอย่างเงี้ย
ขึ้นไหม เออโทษเขา
ไม่ค่ะโทษเราเองนี่แหละแม่เพราะเราเข้าปากเราลงท้องตัวเองอะไรอย่างเงี้ย
เออ
อืม
แบบมีความรักทำให้น้ำหนักขึ้นนี้
ไม่ค่ะหนูว่ามันน่าจะขึ้นเรื่อยๆของมันมาตลอดแหละช่วงโควิดเนี่ยขึ้นมา5แล้ว
อืมแล้วเขามีแบบว่าเหมือนเขาก็เป็นสายทำอาหารด้วยเขาแบบเขามีทำให้เรา
ค่ะ
เออเขามีทำให้เรากินไหม
ทาน
ก็มีนะคะเขาก็ทำสเต็กอร่อยแต่คือมันเป็นการทำอาหารที่แบบไม่ทำให้เรากินคนเดียว
อืม
อืม
เป็นทำแบบว่ากับเพื่อนๆหลายๆคนอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แต่ยืนยันค่ะว่าทำสเต็กอร่อยมาก
เออบอก
เมนูมัดใจเราเหรอคะ
มัดใจทุกคน
อืม
ขอไปได้ปะ
<laughs> อ่ะ ถามถึงล่าสุดนะคะก็แบบมีการมาเปรียบเทียบกัน
ค่ะ
อืม
ว่าคนเก่าคนใหม่ใครหล่อกว่าอะไรอย่างนู้นอย่างนี้จนเป็นดราม่าเกิดขึ้น
จริงๆมันก็ไปห้ามใครพูดอะไรหรือว่าทำอะไรแบบนี้ไม่ได้คือมันเป็น เราก็เป็นคนสาธารณะด้วยค่ะก็คือ แต่อย่าไปเปรียบเทียบดีกว่าค่ะคนเรามันไม่เหมือนกันสวยไม่เหมือนกันหล่อไม่เหมือนกันอยากให้คิดตรงนี้ด้วย คิดก่อนพิมพ์ก็ดีค่ะทุกคนนะคะ
อืมจริงได้เห็นไหมรู้สึกยังไง
อืม
จริงๆอะหนูอะ ไม่ได้เข้าไปดูหรือไม่ได้เข้าไปอะไรเลยแต่มีคนแบบทวีตมาให้เห็นเหมือนกันแล้วก็พี่ๆก็คือมาพูดให้ฟังอะไรเงี้ยแล้วก็แบบโอเครับฟังแต่ก็นั่นแหละค่ะเราไปห้ามใครไม่ได้จริงๆคือความที่
อืม
คนมันอยากเปรียบเทียบอะเราก็ห้ามไม่ได้อะ
อืม มันกวนใจเราไหมเอาจริงๆแบบพวกคอมเมนต์
ไม่กวนไม่กวน
อืม
เขาก็หล่อในแบบของเขาทั้งคู่ค่ะเราแบบไม่รู้สึกว่าใครหล่อกว่าใคร
อืม อืม
ไม่งั้นเขาเป็นพระเอกไม่ได้หรือเปล่า
เออ
เออ
หมายถึงแบบ
ใช่ไหมล่ะทุกคนเลย
คอมเมนต์ของชาวทวิตที่เขาแบบชอบมาแบบหาจุดมาเปรียบเทียบหรืออะไรอย่างเงี้ยมันกวนใจเราไหม
หนูว่าเขาว่างแหละช่วงเนี้ยน่าจะแบบว่างๆกันไม่รู้จะทำอะไรก็เลยแบบเปรียบเทียบเล่นๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อืม
เพลิน
จริงอยากบอกอะไรมากกับหลายคนที่แบบว่าบางที
ๆระวัง
เงินในกระเป๋า
คำพูดจะกลายเป็นเงิน นะคะทุกคนจริงๆเพราะด้วยยุคนี้แล้วกฎหมายอะไรมันก็ค่อนข้างกว้างขึ้นอยากให้ระวังกันด้วย
จริงๆมีความคิดที่จะแบบดำเนินนั่นไหม
เอาจริงๆแค่นี้ทุกคนก็ลำบากแล้ว
อืม
ไม่ได้แบบอยากจะแบบอะไรขนาดนั้นแต่แค่อยากเตือนทุกคนให้ระวังค่ะว่า
ถ้ามันไม่ไหว
ใช่ถ้าไม่ใช่โบหรือเป็นคนอื่นนะเขาอาจจะแบบ
อืม
คิดเป็นเงินไปแล้วก็ได้
อืม
เอาแบบ
สุดท้ายแล้วก็แค่นั้นละฮะ
อืม
ระวังกันแค่นั้นนะคะทุกคน
โบขอย้อนถามเรื่องพี่มิกนิดนึงนะคะที่เขาโพสต์ล่าสุดแบบว่า
ค่ะ
อืม
เขาอยู่เฉยๆแต่ก็มีดราม่าอะไรมากระทบถึงเขาตลอดอะไรเงี้ยค่ะ
อืม อันนี้โบเห็น
เออจริงๆอ่ะก็ไม่ได้อยากพูดถึงแล้วนะคะแต่ก็ มันก็แบบ หนูว่าทุกคนรู้แหละ ว่าอะไรยังไง ก็ดูไปหนูก็คือไม่ได้ติดตามไม่ได้แบบอะไรแล้ว
อืมอืม
คือว่า
ใช่แบบ
ไม่เป็นเรื่องของพี่เขาไม่รู้เหมือนกัน
ใช่เป็นเรื่องของพี่เขาเราแบบไม่รู้ว่าเขาคิดอะไรยังไงแล้วค่ะ
อืม
อาจจะไม่ใช่เรื่องนี้ก็ได้
อืม
อาจจะเป็นละครก็ได้
อืม
อืมคือเราก็ไม่ได้ไปถามไม่ได้ไปสนใจอะไร
ค่ะ ไม่เห็นด้วย
อืม
หนูว่าเพิ่งจะมาแบบดูหลังๆเนี่ยเพราะว่าทุกคนนะบอกให้เข้าไปดู
อืม
หนูก็อ๋อ คงโปรโมทละครหรือเปล่า
อ่า
อืม
ใช่
อืม
ก็ตอนนี้เอาปัจจุบันของเราดีกว่านะ
ก็
ใช่อยู่กับปัจจุบันค่ะอะไรที่มัน happy ก็อยู่กับมันค่ะใช่
อืมอยู่กันหนาด้วยกันเข้าแล้วครับพรุ่งนี้
ทุกคนคะ
เออ
2 ธันวาคมนี้นะคะ
เปลี่ยนอารมณ์
อยู่ๆก็เสียงดัง
ในโรงภาพยนตร์ค่ะทุกคน
เรื่องอะไรคะ
เรื่องอโยธยามหารวยนะคะ
ดูแลวจะรวยใช่ไหมคะ
ดูแล้วจะรวยค่ะ
โอเค
อืม
ถ้าไม่รวย
ก็ไม่
ก็พยายามต่อไป
ก็ขยันค่ะ
เออโอเคได้ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ โอ้